ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้าน มื้อนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องบ้านม่วงใต้ ปล่อยงัวออกไปเลี้ยง รายงานสภาพอากาศบ้านเฮา รู้สึกว่าสิเริ่มแย่ไปเรื่อยๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิหายหมดแล้ว แนมเบิ่งขี้เมฆหายเบิดเลย บ่เหลือ เห็นพอแต่เงาแต่เงานี่ล่ะ คือสิเบิดแล้วล่ะฝน คือสิบ่ท่วมดอกแนมเบิ่ง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคอกใหญ่ที่สองพี่น้อง คอกอยู่เลาะๆแก้มลิง กำลังปล่อยออกมาพอดี เบิ่งเพิ่นสิไปทางใดมื้อนี้ สิพาพี่น้องตามเบิ่ง นี่มาสองคอก คอกหนึ่งคอกดำๆ ปกติก็เห็นแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวพี่น้อง มื้อนี้เห็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวแล้ว แต่ว่าตัวนี้ก็สุดยอดเลย ฮะ เลี้ยงเป็นอยู่ติ เลี้ยงเป็นอยู่เลี้ยงงัวน่ะ โอ้ย เป็นอยู่เว้ย นึกว่าแต่เลี้ยงงัวบ่เป็น นึกว่าเล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียว เด็กน้อยซุมื้อนี้ ห่อข้าวบ่ล่ะ ห่อข้าวบ่ ใส่ห่อข้าว นึกว่าไล่ไปส่งแล้วสิกลับคืน ฮะ อยู่นำแม่ เออ ดีแล้ว นึกว่าสิไล่ไปส่งแล้วก็สิกลับคืนอยู่ซั่นดอก ฝึกไว้ เลี้ยงงัวน่ะดีแล้ว มีบั้งประทัดจูดบ่ ประทัดจูดมีบ่ บ่มี <laughs> ฮะ เออ เต็มอยู่เลย นี่มาเจอเด็กน้อยเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเค ได้นับบ่จักโตนี่ นั่น ว่าแล้ว งัวเจ้าของ ฮะ งัวเจ้าของบ่ฮู้ว่าจักโต เอ้ย ตายตาย แล้วหามันหายจังได๋บัดนี้
มันหายไปจากร่างมัน มันได้คลอดลูกมาจังได๋ครบคือเก่า
<laughs> เออ เขาก็นับเบิดนั่นตั๊ว ยามไล่ออกเขาก็นับอีกตั๊ว
เป็นจังได๋มันก็ดี หมายว่าตัวไหนสิว่าบ่ให้ย่างกะสั่งนำหลัง
มันคือสิออกลูก
แม่น
มันท้อง
น้ำสีเหลืองๆมันออกมา
โอ้ย <laughs> สังเกตปานนั้นเว้ย
สังเกตอยู่ เอาลำโพงมาพร้อม
บ่มีโทรศัพท์พก
โทรศัพท์อยู่นั่น
อยากเบิ่งเจ้าของบ่ เข้าไปเบิ่งช่องนี่ มื้ออื่นได้เบิ่งเลย
โอเค
ไปแล้วพี่น้อง ตามเบิ่ง มันสิไปฮอดไสมื้อนี้ มูลก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ถนนอาดลาดอาดลาดแล้ว ไปเบิ่งพี่น้อง เพิ่นสิไปฮอดไสมื้อนี้ ฟ้าวเข้ามาเลย มาเลย ออนซอนแต่งัวตัวนี้พี่น้อง ใหญ่ไห้ใหญ่ขาดงัวพันธุ์เพิ่น ใหญ่เป็นตาย้าน ผู้สาวส่ำน้อย นางสาวไทย ฝูงนี้ สภาพหม่องเลี้ยงพี่น้อง หญ้าพอปานนี้ล่ะ มีน้ำก็มีอยู่ บ่มีน้ำก็บ่มี คันฝนบ่ตกแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ บ้านนาเฮา อาศัยเทวดาปล่อยฝนมาให้ ตัวนี้อ้วน เด็กน้อยเล่นงัว <laughs> ไป สองฝูงพี่น้องไปนำกัน สองฝูง สองคอก แล่นอาดลาดไปเลย แล้วสิไปฮอดไส <coughs> ไปนำกันบ่ คันหม่องเลี้ยงมันก็บ่มี นั่น ไอ้ เขาให้ยาวอยู่ แต่ไปเห็นแต่เขาก็เป็นตาย้านแล้ว ไป ไป บ่มีหม่องกินดอกแถวๆนี้ หญ้ามันตายเบิดแล้ว นี่ไง อย่าไปรังแกเขาเด้อนี่ โอ้ย มันสิแล่นพุ้น <laughs> อาดลาดเลยเว้ย ตัวนี้ก็อ้วนเพราะตัวนี้ นะ เบิ่งนางสาวไทยก่อน เป็นตาฮักฮ้าย อ้วนได้อ้วนขาด อ้วนได้อ้วนดี นางสาวไทยประจำฝูง แถวนี้ก็มีน้ำอยู่ดอก หม่องบ่มีน้ำหญ้าก็ตาย สิเฮ็ดจั่งใด อดทนก่อนเด้อ จักเดือน จักหน่อยก็ได้เลี้ยงขึ้นโคกละ เขาเจ้ากำลัง เขากำลังถอกเกี่ยวข้าวแล้วก็คือสิมีหม่องอยู่หม่องกินอยู่ดอก ใจเย็นๆ ช่วงนี้อดไปก่อน นำถนนอาดลาดอาดลาดเลยพี่น้องเอ้ย ไปฮอดไส แต่ว่ามื้อนี้ก็แดดคักจังเลยแหละ 10 โมงกว่าๆ เล่นงานซะแล้ว บ่ได้ไล่ยากเลยนี่ เจ้าของก็ไปพุ้นแล้ว ไกลๆ พุ้น ไปดักหน้ารออยู่พุ้น ไปเลย ไปเรื่อยๆ ใกล้สิฮอดหม่องกินแล้ว ออนซอนแดดพี่น้องเอ้ย ตายตาย ฮ้อนคัก หลงหมู่แล้ว หลงฝูงแล้ว ดำๆ นี่ มาแล้ว มาแล้ว แม่ไปข้างหน้าแล้ว เร็ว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  พุ้นน่ะ อยู่ข้างหน้าพุ้นน่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> แม่บ่ได้อยู่ข้างหลัง มา เอิ้นเอาลูกแล้ว ลูกอยู่ข้างหลัง เออ แล้วพากันแล่นเร็วหลาย บ่ห่วงฮอดลูก เอิ้นเอา เอิ้นเอา อ้วน เอิ้นดีๆ พุ้นน่ะ อยู่ข้างหลังพุ้นน่ะ เออ สู้สาวน้อยบ่ได้ดอก สาวน้อยบ่หลงเลย สาวน้อยบ่หลงแม่เลยนี่ ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว แล่นอาดลาดแล้ว เออ <laughs> จั่งหลงแม่ แม่หลงลูก มัวแต่แล่นหลายเด้ ได้บัดนี้ มา ได้ บอกไปแล้ว ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่เห็นแม่ก็ฮ้องหาแม่ แม่ก็ฮ้องหาลูก สัญชาตญาณเขาว่า ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง สิฮอดหม่องแว่ลงกิน หม่องกินแล้วเด้ ฮ้อนฮ้ายฮ้อนขาดไว้แดดก็ได้ ยอมยอม ไปลูกไป เออ เอิ้นกันมา ประตูน้ำพี่น้องมันเปิดบ่ ก็สิบ่เปิดอยู่หรือ ก็เปิดอยู่ได้ล่ะ <coughs> ส่วนไหลลงมูลอาดลาด แสดงว่าประตูน้ำเปิด ผู้ลางคนเพิ่นว่าบ่เปิด เปิดอยู่ ว่าก็ได้ น้ำมันดันกันพี่น้อง มันก็เลยไหลพอเอื่อยๆนะครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าเอื่อยๆ เปิดอยู่ คือสิเปิดบ่แฮงปานใด เอาพอดีๆนี่แหละ น้ำไหลลงไปทางพุ้นอยู่ แสดงว่าเปิดอยู่ ฮอดหม่องเลี้ยวแล้วพี่น้อง หม่องหาอยู่หากิน จักสิว่าจั่งใดล่ะ มันหาให้ได้ส่ำนี้ ต้องยอมรับสภาพว่ามันมีส่ำนี้อีหลี ลงไปในหลุบในคึม น้ำก็ท่วมเบิดแล้ว เหลือแต่ทางดอนนี่แหละ มีแต่ทั้งโนนทั้งดอนพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน พอได้เล็ม พอได้มุมมือ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปาบ้านน้อยดอนคอง มื้อนี้ก็ตามส่งถึงที่แล้ว ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน ให้เจอแต่สิ่งดีๆงามๆในชีวิต พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ